250
250หรือปรับให้มันเกินไว้ก็ได้
ปรับเลย
1,000ได้ไหม
ได้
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 1,000ดูย่านไหน
เลข 10เลข10ข้างบนเลย
250ดูย่านไหน
โอเค
คูณร้อย
ปรับมิเตอร์ AC
คูณร้อย
อ๋อเดี๋ยว
สายดำต้องอยู่ที่คอม
นี่ล็อก
ลืม
สายแดงต้องอยู่ที่บวก
ต้องบอกให้ละเอียดลืมบอกละเอียด
ครับ
เวลาเราแย่นะครับ
ก็คือพันเราจะดู
แย่มันพูดมันไม่พอแล้วมัน
เสียบ
นึกยังไงไม่รู้นะ
ฟังแล้วเสียวไงแล้ว
เวลาเราจะวัด เราจะวัดอย่าเอานิ้วไปแตะตรงนี้นะ ให้จับพลาสติกไว้นะครับ
ดูเนี่ย
แล้วก็
สีแดงเนี่ย
จิ้มเข้าไปเลย
อ๋อ
บวก2รู
โอเค
แล้วคูณสีเข้าไป
อันนี้ก็ได้ช่องนี้ก็ได้มันก็มีหมด
อ้าวขึ้นมาแล้ว เห็นไหมฮะตรงไหนก็ได้ได้ทุกปลั๊กเลยครับ
มีปลั๊กหมด
ละเอียดแล้วก็ตั้ง
ถ้าพยายามแล้วก็ขั้วนี้เลย
โอเค
ปึ๊บ ปึ๊บ
ขึ้นไหม
200อย่าให้มันสวิง
โอเค
ค้างไว้
ขึ้น
เอานี่พันเลยใช่ไหมเอาพันนะ200เนี่ย200ใช่220
โอเค
ตั้งหลักพันนะ ถ้าอ่านยากหน่อยก็มานี่เลย 250 ปึ๊บ
การไฟฟ้ามันจะปล่อยไฟมา 230 ใช่ไหม
นี่ครับ200 ใช่
ประมาณ230บ้านเรานะ
เพราะว่า
แต่ว่าในเรท
จาก200ไป250มันมีกี่ขีดมี10ขีดขีดละ20
ตอนนี้มันปล่อยมา230แล้วนะ
โอเค
ปล่อยเผื่อไว้
250
แต่ต่างประเทศเขาใช้แค่ 100
250 ลบ200ไม่ใช่ดิ นี่กี่ขีดนะมี10ขีดใช่ไหม
เขาอาจจะจ่ายมาแต่บ้านเยอะกว่าแรงจ่ายแต่ไฟเยอะแรงที่เขาจ่ายมา สมมติว่าปกติโหลดเขาอาจารย์ของคนเดียวเนี้ย
ขีดละ50
250แต่บ้าน
ขีดละ50
ต่อเรื่อยมันก็ drop ลงไปเรื่อยเหมือนน้ำไหลอะแรงดันเหมือนน้ำไหลในท่อเนี้ย
แย่ไปเรื่อยมันก็เบา
ไปเรื่อยเบาเบาลงไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ถึงหม้อแปลงดับ
ก็คือ voltage ก็เหมือนแรงดันแรงดันก็เหมือนกับน้ำประปาเนี่ยจะมีแรงดันใช่ไหม แต่ปลายท่อก็น้อยลงเรื่อยๆต้นก็มีเยอะหน่อย
250 ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่
ท่อ
เออ
ครึ่งหนึ่ง250
ท่อใหญ่ก็แสเยอะ พอถึงหม้อแปลงดับ
สูงสุดที่ 250ถอยหลังกลับมา10ขีด
มันก็เลยมันเออ
ขีดละเท่าไหร่
อย่างวิไลนี่ก็
จาก 200 ไป250เป็น10ขีดก็
เข้ามา 1,000 โวลต์แล้วก็มา drop ให้เหลือ250
ขีดละ10หาร250 10
ไม่งั้นไฟตก
หารด้วย10ขีดละ25ขีด 25ขีด 25มัน5ขีด5
หม้อแปลงจะอยู่ล่ะ
50ขีด25
ได้ไหม
ขีด50 200ใกล้เคียง
ได้ไหม
ขีด25ใช่ไหม
โอเค
2ขีด
ก็นั่นแหละประมาณเห็นละ
1 25 50
220
นะ
ประมาณ200 225เฮ้ยไม่ได้
ขีดละ25 มันเท่า 10 ขีด
โอเคก็เพียงแล้วต้องดูของนู้นนะและ
ถ้าอ่านยากแล้วก็มานี่เลย
พี่ลองมาแย่รูนี้ดิดูก็มีไฟเหมือนกันแย่รูไหนก็ได้
อ่านยากก็มานี่เลยเดี๋ยวพันเลยง่ายดี 1,000มี200แล้วคูณร้อย 200
ครับ DC มันเอ้ย AC มันแค่
จาก 200ไป 400กี่ขีด10ขีด
ทำไม เราตั้งให้พันไม่ตั้งให้250
ก็ได้
200 10 ขีด
ข้างหลังก็ได้
ตั้งให้พันเลยเหรอ
อืม
ไม่เราเอาลองใหม่นี่เราไปตั้งที่250ดิ
110
เห็นไหมอันนี้จะดูง่ายกว่า
ง่ายใช่
ถ้าพันมันจะต้องมานี่อีก
โอเคพี่เอาถือว่าไฟเข้าแล้วกัน
รู้
ถือว่าไฟเข้า
ง่ายๆโอเค
ถ้ามันเลย200ก็โอเคอะ
เลย 200
ก็ 250
ถ้าอันนี้เขาเรียก check lamp
นะ
นะครับ ไม่ดูดนะครับไม่ดูด
ไม่ดูดถ้าเราใส่รองเท้า
Check lamp นี่ใช้ไม่ได้ด้วย ไม่ติด อ๋อติดเลย
ไม่ลบเลย
นะครับ
แล้วมันก็
ปิด
อันนี้สามารถเช็คได้แค่ว่า
จะศูนย์ไม่ต้องปิดมันจะศูนย์ตลอด
ปิดยังไง
มีไฟ
ก็เนี่ยมันก็มาแล้ว
ไม่มีไฟ
แค่ปิด
ไม่ต้องปิด
อ๋อไม่ปิด
ไอ้รุ่นนี้ไม่มีปิด
แล้วเช็คได้ว่าสายไหนเป็นไฟสายไหนเป็น neutral
เพราะว่ามันมีนี่ไง นี่ไงโซลาร์เซลล์
แล้วถ้าไฟไม่
อ๋อใช้
เนี่ย
ตกได้
แสง
ใช้แสง
ไฟรั่ว นะติดข้างเดียวถูกต้องแล้วเพราะมันมีลายกับ neutral นะครับ
เราเวลาช่วงฝนตกอ่ะ
อันเนี้ยเขาเรียก check lamp
จะเช็คได้
มันเช็คได้แค่ไฟมาไม่มาแต่ตกไม่ตกไม่รู้
สองขั้ว
เช็คแล้ว
แต่สมมติมันไฟตกเนี่ยอันนี้มันก็วัดติดนะ บ้านเราไฟตกก็วัดติดนะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่โวลต์แค่นั้นเองแต่รุ่นใหม่ก็ทำมา
เช็คแล้ว
มีบอกโวลต์ตรงนี้ นะครับรุ่นใหม่ๆบอกโวลต์ตรงนี้นะครับ
ใส่ถ่าน
อันนี้ไม่ต้องใช้ถ่าน อันนั้นก็ไม่ต้องใช้ มันจะใช้งานได้เบาๆนะครับไขนู่นไขนี่ได้นิดหน่อย ใช้งานหนักแตก วัดไปแล้วนะครับ ทีนี้ เราจะทำการ วัดเบรกเกอร์
เบเกอร์
นะครับ วัดเบรกเกอร์
เบรก
อันนี้เป็นเบรกเกอร์ DC
เบเกอร์ DC
นะครับ ของมันโดยเฉพาะ
DC
หาคูณหนึ่ง
เบรกเกอร์ DC เบรกเกอร์ AC เบรกเกอร์ AC ไม่ได้เอามา
อันนี้กี่โอห์ม
คือ AC ก็เห็นมีสองตัวนะ
ไหนครับ
ก็เห็นมี50 เฮิร์ตซ์อยู่อ่ะที่เขียนอยู่
600 6,000 แอมป์ 500 โวลต์
อันนั้นเบเกอร์ AC นั่นน่ะ
DC
DC หมดเลย
มีผมเห็นอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ถ้าเราไม่ใช้เราใช้แบบ เป็นของ AC ได้ไหม ราคาก็จะถูกเอาแบบอันนี้ก่อน
นี่ก็ DC
ไฟฟ้า
นี่ก็ DC
DC
เห็นมีสองตัว
ไม่มีแล้ว
นี่เหรอ
อะไร
นี่ไง
อย่างนี้ AC เหรอ
ใช่ AC จ้ะ
DC นะผมสั่งซื้อมางั้นนี่
AC มันจะไม่มีเฮิร์ต
เนาะ
ใช่ DC ไม่มีเฮิร์ต AC มีเฮิร์ต
มันดูตรงไหนอ่ะ
นี่ไงที่ความถี่อยู่ ถาม DC มีความถี่มันไม่มีไงใช่ไหมอ่ะ
แสดงว่ามันส่งให้ผมผิดอันนี้
ก็นั่นแหละประมาณนั้นอาจารย์ อันนี้ AC
ดูไม่ออกเลย
DC มีความถี่ไง
ไหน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 ตรงไหน
DC อ่ะ DC
นี่ไงความถี่อยู่นี่ไง
อ๋อ ที่มันขีดนี่นะ
ในความถี่เนี่ยคือเฮิร์ต50 เฮิร์ตเนี่ย
ไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อฮะอ๋อ
ใช่
เพราะว่ามันตัดต่อสองข้างอยู่แล้ว
ใช้ได้เหมือนกันแหละ
ต้องถามพี่อำนาจก็ได้พี่อำนาจ
ตัดต่อสองข้างอยู่แล้วบางอันตัดต่อข้างเดียว
ดูยังไง
ใช่อันนี้ DC
อันนี้ได้
แต่ AC มันจะมีความถี่อยู่
โอเคได้สองข้าง
ทีนี้
อันนี้ DC มันเขียนชัดเจน
ต้องวัดสองข้าง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะวัดสวิตช์เฉยๆหรือเบรกเกอร์ว่าเบรกเกอร์ตัวเนี้ย
ใช่นี่คู่ ไม่วัดหน้า contact เลย
มันใช้ได้ไหม เราจะวัดหน้า contact นะครับ ให้ตั้งย่านไปที่ คูณ1คูณ 10ตั้งย่านโอห์ม
คูณหนึ่ง โอ้
นะครับตั้งย่านโอห์มนะครับ
ถ้าเอาง่ายๆ
ดูสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ตัวน้อยๆนะครับริมด้าน
เอาง่าย
ขวาเห็นไหมครับ
ๆไหนอะ
มันจะมี contact ทั้งสองอันเลยนะครับ บางรุ่นถ้าเป็น AC อ่ะมันจะมี contact ข้างเดียว
คอนแทคสองด้านเลย
อันนี้เป็นรุ่นที่มี contact สองข้าง
อันนี้ ผ่านไฟ
นะครับเวลาเราวัด นะครับ บอกไว้แล้วว่าย่านโอห์มเนี่ย เข็มเมื่อเราเอาเข็มจี้เข้าหากันเนี่ย
ต้อง
เข็มมันจะขึ้นถูกต้องไหมครับ
zero
zero
ไม่ถึง
ต้อง zero โอห์ม
ถ้าของใคร zero ไม่ขึ้นแสดงว่า
ต้อง zero
ถ่านอ่อน
อันนี้ปรับได้
ต้อง
ทีนี้
แต่ว่าได้สูง
zero หมุน
ทาน
ถ้าไม่ถึงก็แสดงว่าถ่าน
อันนี้
ลอง
อ่อน
ปรับ
ทานดูอันนี้ทาน
ตัด on แล้ว
ก็เลยตั้งย่าน 100
ตั้งตามตั้งค่าอื่นก็ได้ไม่ดี
ไม่ถึงเลย
ถ้าไปตั้ง10 โอห์มมันจะเนี่ยต้องตั้งประมาณสักคูณ 10
เกิดไม่ถึงแสดงว่าไฟ มิเตอร์มัน
โอเค
หรือ 1K ก็ได้หรือไม่ก็เอาเสียง
ไม่ได้เราปรับ
แต่ว่าถ่านอ่อนแล้ว
หน้าทาน
ไม่เป็นไรขอให้เข็มกระดิกก็พอ
แล้วอะไรถอยกระดิกถอย
โอ้ เข็มขึ้นใช้ได้
มา
แจ๋ว
นะครับวัดที่วัดเนาะวัดทีละคู่นี้นะครับเราจะดูแถบนี้ก่อน ว่าอีแถบข้างเนี้ย มันใช้ได้ไหมนะครับ เราก็เอาเบรกเกอร์ลงก่อน
เบรกเกอร์ลง
จิ้มขาไว้
เอาลงไม่ขึ้น
เบรกเกอร์ลง
จิ้มขาไว้แล้วก็เอาเบรกเกอร์ขึ้น
เบรกเกอร์ขึ้น
เอาขึ้น
ถ้าเข็มมันกระดิกแสดงว่า
เอา
ทางนี้ใช้ได้
เอาลง
นะครับ
เอาขึ้นเอาลงโอเค
ถ้าเข็มขึ้นคือยกเบรกเกอร์ขึ้น
เอาข้าง เอาลงนะ
ยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วเข็มมันขึ้น
เอาขึ้น เอาลงเอาขึ้นเอาลงโอเคแจ่มแล้ว
แสดงว่าใช้ได้ ถ้าเอาลง แล้วเข็มมันลง ใช้ได้
ลอง zero ลองใส่ไป
ถ้าเอาขึ้นแล้วเข็มไม่ขึ้น
เข็มไม่ขึ้น
ตัวนี้เสีย
อ๋อแบตมันหมดแล้วเนี่ย
ซ่อมได้ไหมอาจารย์
ฮะ
ซ่อมได้ไหม
ต้องแกะรื้อ ข้างในครับ
แล้วมันมีไหมอาจารย์ซื้อมาแล้วมันเสีย
มี ครับ
อันนี้ ดูสาระมันเหมือนสะพานไฟ
มดตัวทำลาย
เบรกเกอร์
มดไป
มด
มันจะตัดคู่
มดเบเกอร์ดำๆเห็นไหมเนี่ย
ตัดคู่เลย
ใช่ใช่
โอ้โห
ตัดทั้ง
ผมเนี่ย
ผมรื้อประจำ
หลายตอน
ผมเนี่ยเปลี่ยนบ่อย
พี่ขอ
แล้วนี่ก็มาตัดให้ลายอัน
มากเลยมดเนี่ย
ผมรื้อประจำ
เดียว
แล้วแผ่นมัน
อันนี้คือตัว
ต่อใช่ไหมอันนี้ไม่
เอา
เบเกอร์นะ
ต่อ
ไขควงไอ้เนี่ย
ครับเบเกอร์
แล้วคืออันนี้คือหน้าแผ่น
ตัวเล็กๆอ่ะ
สำหรับสวิตช์
เราไม่ต่อใช่ไหม
ปลายแข็งๆหน่อย
เคยเห็นแต่
พอเรายกมัน
ไฟ
ค่อยๆแกะ
มันจะมี
อันนี้
DC
สายรัด
แกะ
สำหรับโซลาร์เซลล์นะฮะ
ตะข่ายอย่างเงี้ย
เหลืองมันอ่ะ
พอเรายกมันมันก็แตะ
ตัวนี้
ขึ้นแล้วก็
ก็ตัวละ 100 กว่าบาทนะฮะ
เหมือนเนี้ย เหมือนสะพานไฟเรายกมัน
ค่อยๆเอา ออก
on off จะมีสะพาน
เอา
ใช่
ไฟขึ้น
มดออก
ใช่อันนี้หนึ่ง
มีขั้วบวกขั้วลบนะฮะ
แล้วก็
หนึ่งสอง
ขั้ว
เอา
สามสี่
บวกขั้วลบ
ไล่ไป
ใช่
ก็มีด้วยกันหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะฮะก็ลองเลือก
แล้ว เวลาเราลงใช่ไหม
ที่มันอยู่ในที่มัน
ดูตามความเหมาะสม
เรายกขึ้นปุ๊บแล้ว
อยู่ตัวคอยร้อนนะก็
ครับ
มันก็ต่อ
มดเต็มเลย
โอเค
แล้วเราวัดขึ้นอย่างเงี้ย
ก็ถอดประกอบ
ให้หมุนก็ต่อตรงเข้าไป
ใช่ไหมเราลงปุ๊บ
แล้วก็เอา เวลาบี
เราลงปุ๊บมันก็ไปต่อ
นี่ก็ต่อ
ทางออกไป
กันเหมือนสะพานไฟอ่ะ
ก็แกะง่ายกว่า
มันเหมือนก๊อกน้ำมันเหมือนกันอะไร
แล้วอย่างนี้เอางี้เรา
ใช่
ใช้ได้
โอเค
DC ทั้ง AC
เสร็จแล้วเอาตะปู
น่าจะดีกว่า
ตอกมันก็จะบาน
ใช่ใช่
ใช้ สอน